นะครับ แล้วก็ อ่า
ประเมินสถานะ
ไฟ
สรุปใครเป็นครูใครเป็น
ครับ เราจะทำการ ซี พี อาร์ ครับ มัน
นักเรียนแชมป์ครับ
สามสิบนะครับ สามสิบสองครับ เอายื่นมือข้างขนานไปครับใช้มือครับแล้วก็ใช้ข้างซ้ายล็อกไว้นะครับ อ่าแล้วกดกลางหน้าอกครับสามสิบครั้งต่อปากสองครั้งนะครับ ในกรณีที่มีผู้ช่วยนะครับ ถ้าไม่มีผู้ช่วยเราจะ ซี พี อาร์ จำนวน สองร้อย ครั้งครับภายในสองนาทีครับความเร็วอยู่ที่ ร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาทีนะครับ ครับผมจะทำการ ซี พี อาร์ นะครับ แล้วเป่าปากสองครั้งนะครับ เริ่มนะครับ
มองไม่เห็นครู
ครูข้างหลัง
มองไม่
ข้างหลัง นักเรียนให้ความร่วมมือหน่อยนะ
ยาผมตายแล้วยาผม
นับนะครับ เวลานับนะครับให้นับหนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันห้า หนึ่งพันหก หนึ่งพันเจ็ด หนึ่งพันแปด หนึ่งพันเก้า แล้วก็สิบ สิบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบหนึ่ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า หก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับ ครบครับ แล้วก็ แล้วก็เราก็ประเมินระดับความรู้สึกตัวนะครับ ว่าเขาตื่นลืมตารู้ตัวรู้เรื่องหรือยังครับ ตาหูฟังครับนับหนึ่งถึงแปดหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดตื่นครับเยี่ยมมาก
ครับนักเรียนปรบมือให้ทางผู้ช่วยก่อนนะครับ
ครับ